กลับมาอยู่กันต่อนะคะ กับพี่เพชรจ้าค่ะ
ครับ เออเออเออ
ไม่หล่อค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะคะกุ๊กไก่สาวสวยค่ะ
เออ กล้าพูดจริงๆเลยเนี่ยหน้าเราทำมาจากอะไรเนี่ยฮะ
หน้านะคะทำมาจากสังกะสีรวมกันกับโลหะนะคะหน้าของกุ๊กไก่บ้าละ
อ่าน้องๆส่งเอสเอมาแซวพี่กุ๊กไก่หน่อยพี่ชอบอ่านมากเลยขาลายขาลายเซลลูไลท์เยอะอะไรเนี่ย
คน สี่สองสองหนึ่งแปดสามเก้า น้องขาส่งมาได้ค่ะพี่ชอบทักทายค่ะ
เออ
สี่สองสองหนึ่งแปดสามเก้าแต่ว่าพี่ไก่บอกเอาไว้นะคะว่าเราจะมีข่าวฮอตกันต่อสาวคนนี้ค่ะหยาดหยาดทิพย์นั่นเองนะคะที่เขาเนี่ยนะ
ว่าอะไรว่าอะไร ที่รัก
แรงเขาเนี่ยตกเป็นข่าวนะคะกับพระเอกมาสเตอร์คุณบอยปกรณ์ค่ะแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็ออกมาเคลียร์แล้วนะว่าไม่มีอะไรในกอไผ่เองนะคะ
อ่าอ่า โอ้โหบอยปกรณ์อีกแล้ว
บอยปกรณ์
ช่วงนี้มีข่าวเยอะเนี่ยนี่ข่าวซุกลูกไปหยกหยกนะ
ค่ะโอ้ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะหน่วยสืบราชการลับของเรานะคะก็แอบเห็นค่ะว่าบอยเนี่ยไปตามเฝ้าหยาดค่ะที่กองถ่ายด้วยไม่รู้ว่าที่เขาตอนแรกเนี่ยที่ออกมาบอกว่าไม่มีอะไรหรือว่าตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนใจมากิ๊กกักกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
จ้า ว่า อื ม เออเออ บ้าเขาจะไป ไปคิดกับบอยจริงๆเหรอไม่จริง
ทำไม
เมื่อวานยังไปฟังกี้วิลล่ากับพี่อยู่เลย
ไปกับพี่เหรอ
เปล่าเขาไปเขาไปกับเขาพี่ก็ไปของเขาเงี้ยเออ
นัดนัดกับ เออนั่นไงว่าละขี้โตตลอด
ไปไปไปเจอกันเฉย
ดูสิอายุเยอะแล้วหลงหลงลืมลืมขี้ตรงขี้ตู่ตลอดเวลา
ๆพี่ไม่เชื่อหรอกเรื่องบอยปกรณ์อ่ะ
ไม่เชื่อนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่านะคะว่าเขาจะพูดถึงข่าวนี้ว่ายังไงกันค่ะ
ใช่
มีข่าวว่าไปต่างจังหวัดอะไรกับพี่บอยบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
เที่ยวทะเลกัน
อ่าทะเลกัน
บอยไหนคะ
บอยปกรณ์
ไม่เคยเคยไปงานช่องด้วยกันนะคะที่หัวหินเท่านั้นเอง
อ๋อแต่ไม่ได้มีไปเที่ยวกันสองต่อสอง
ไม่มีค่ะ
กุ๊กกิ๊กกันถึงขั้นไปเคาะประตูที่คอนโดเลยกลางดึก
อ่า อ่า
ไม่มีค่ะพี่ก็ มันไม่มีอะไรเลยนะคะก็คือ
อืม
เคยเจอกันเวลาทำงานในช่องเท่านั้นเองค่ะ
อืม
เคยมีข่าวด้วยกันกุ๊กกิ๊กแล้วครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
แต่ตอนนั้นน่ะก็คือไม่ได้รู้จักบอยเลยอะค่ะแต่ว่าเขาก็โทรมาขอโทษตอนนั้นน่ะนะคะว่ามีข่าวกับหยาดแล้วก็ ก็ไม่มีอะไรก็ ก็แต่ว่ามีเมื่อวานเขาโทรมาค่ะเขาโทรมาบอกว่าเออแบบมีข่าวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เขาจีบไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มี
มีคนเห็นว่าเราเนี่ยไปเดินซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านกับพี่เอส
โอ้หลายคนจังเลยอะ ไปจริงค่ะแต่ว่านานมากแล้วแล้วก็ไม่ได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านค่ะไปดู คอมพิวเตอร์ค่ะ
แอบ return กันหรือเปล่าอะไร
ไม่ได้ return ค่ะเพราะว่าก็เคยสนิทกันแต่ว่าก็ ตอนนี้ก็เป็นพี่ชายที่ดีค่ะแล้วก็บางทีการที่เราจะสนิทกับใครมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแฟนเท่านั้นหรอกคะ
โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมสุดที่รักของพี่เห็นไหม
ฮ่า
นอกจากเนี่ยยังมีข่าวกับเอสวรลิศด้วยก็บอกไม่มีอะไรพี่น้องพี่น้อง
อืม
ยังไงน้องหยาดก็เป็นหนึ่งในใจพี่เสมออยู่แล้ว
โอ้โหพี่คือ
มาเอามา
อยากจะบอกหยาดเลยนะคะว่าหยาดคะคือตอนนี้เนี่ยก็มีตาเท้าหัวงูกำลังเพ้อละเมอเองนะคะถึงหยาดค่ะ
เอามาเอามา มา ใครใครใครหัวงู
แต่ว่าพี่พยายามแล้วนะคะที่จะให้หยาดเนี่ยไปเจออนาคตที่ดีกว่านี้แน่นอนหยาดไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเมื่อกี้นี้เราพูดถึงข่าวของหยาดใช่ไหมซึ่งคู่กรณีอีกหนึ่งคนนะคะที่มีแบบว่ามาเอ๊ะอะไรกันหรือเปล่านั่นคือ
ฮะ อะไร อืม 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 เนี่ยบอยใครอีก
บอยกับเอส
เอสวรลิศอีก
แต่ว่าของคุณบอยเนี่ยนะ
ปวดหัวปวดหัว
ของคุณบอยเนี่ยที่พี่พี่เพชรจ้าบอกไงว่าเขาเพิ่งมีข่าวว่านี่ไงซุกลูกเมียไว้อะ
อืม ใช่หมกลูกอยู่เนี่ย
โอ้แล้วก็กำลังเก๊กอยู่ด้วยกับหยาดทิพย์เนี่ย
อ่าอ่า โอ
ไป้ รอกันที่กองถงกองถ่ายเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเห็นไหมเห็นไหมถ้าอย่างนั้น
พี่ทำใจไม่ได้หรอก
ทำใจไม่ได้เหรอคะไม่ฟังไม่เป็นไรเกิดพร้อมฟังค่ะไปฟังบอยกันดีกว่าค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
กับน้องหยาดกลางกองที่ต่างจังหวัดบ่อยๆเป็น
ฮะ ได้ยินมาเหมือนกันครับ ก็เลยงงว่ากองอะไร เพราะว่าไม่ได้ทำงานกับหยาดครับฮะ
มีละครร่วมกัน
ไม่ได้มีละครร่วมกันไม่ได้ไปถ่ายอะไรด้วยกันนะฮะล่าสุด ล่าสุดที่เจอหยาดก็คืออีเวนท์ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเมื่อประมาณ เดือนสองเดือนได้มั้งฮะ
แล้วรู้จักกันเป็นการส่วนตัวบ้างไหม
รู้จักครับ ก็รู้จักเป็นการส่วนตัวเพราะว่าเป็นเด็กช่องเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าสนิทไหมก็ไม่ได้สนิทอะไรมากมายครับ
บ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยครับฮะ
เคยไปนัดเจอกันอะไรอย่างนี้มีไหม
ไม่มีเลยครับ พินบีบีก็มีครับ เบอร์โทรศัพท์ก็มีฮะ แต่ว่าคือบีบีเนี่ยอาจจะคุยกันสักสามอาทิตย์ครั้งหนึ่งหรือยังไง แบบว่าบางทีถ้าเขาเห็นผมตั้งรูปเป็นรูปสุนัขหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าหยาดเขาก็ชอบสุนัขเหมือนกันเขาก็จะทักไปบ้างว่าเอ้ย น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโทรคุยกันก็มี ครั้งสองครั้งมั้ง
คุยกันนะจีบหรือเปล่า
ไม่ได้จีบครับ คือล่าสุดที่โทรไปความจริงก็ความจริงอันนี้รู้ข่าวก็โทรไปนะฮะก็โทรไปคุยขำๆอะไรเงี้ยบอกว่าเฮ้ยมีข่าวด้วยกันอีกแล้ว เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีข่าวกับหยาดเหมือนกัน
โอ้โหเห็นไหมเห็นไหม
อะไรอะไร
ไม่อยากจะเชื่อเลยทำอย่างนี้กันได้กับพี่กับน้องเนี่ย
ก็เขาบอกแล้วว่าไม่ได้จีบกองไหนไม่รู้
เขา สามอาทิตย์บีบีไปทีมีทั้งเบอร์มีทั้งอะไรอย่างนี้
อ่า
พี่เนี่ยนะรู้ว่าหยาดถ่ายละครหนัก
อืม
พี่ไม่เคยคิดจะส่งบีบีไปรบกวนหยาดเขาเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
อยากให้เขาพักผ่อนให้เต็มที่
พี่เจ้าเป็นคนดีจังเลยอ่ะโอ้แบบดูเป็นคนแบบว่าคนดีรู้ว่าเออเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ย
แมนมะล่ะ เออเราเข้าใจเรื่องของงานตุ๊ก
แล้วพี่มีพินบีบีเขาเหรอ
ไม่มี
อืม
<laughs> ก็เลยไม่ได้บีบีไป
ขอโทษนะคะดิฉันไม่อยากจะทำลายร่างกายคนสูงอายุค่ะแหม
โอ้ย ถามอย่างนี้ทำไมเนี่ยฆ่าพี่เลยดีกว่า
อ่ะเป็นไงล่ะอ้าวว่ายังไงนะคะก็เขาก็เคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้วเองนะคะทั้งคุณหยาเอ่ยทั้งคุณบอยเอ่ยนะคะแต่ว่าแน่นอนเลยนะคะว่าถ้าเกิดเขามี
อ่า
<laughs> ความเคลื่อนไหวอะไรอีกค่ะเรา
ครับพี่ต้องรู้เป็นคนแรก
เราก็ไม่พลาดแน่นอนค่ะ E-news by daradaily นะคะจะรีบนำข่าวมาอัปเดตทันทีค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเดี๋ยวไปเบรกก่อนแป๊บหนึ่งนะคะช่วงหน้ากลับมากันต่อค่ะ
ครับผม ไปเลย